大家好สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเหล่าชื่อฝนอีกเช่นเคยในรายวิชาภาษาจีน วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนกันในบทที่หนึ่งนะคะ 第一课第一课บทที่หนึ่งชื่อว่าเรื่อง我有书我有书我นะคะ แปลว่าฉัน ส่วนคำว่า有แปลว่ามี 书แปลว่าหนังสือ เพราะฉะนั้น我有书จึงแปลว่าฉันมีหนังสือนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ในบท我有书หรือฉันมีหนังสือนะคะ เราไปดูคำศัพท์ใหม่กันเลยค่ะคำแรกนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ อ่านว่าชูชูสะกดนะคะชื่ออูชูชื่ออูชูคำว่าชูนะคะ แปลว่าหนังสือนั่นเอง เมื่อสักครู่นะคะ ชื่อบท我有书有书ก็คือมีหนังสือ有แปลว่ามี有มีนะคะ书หนังสือ เพราะฉะนั้น有书แปลว่ามีหนังสือ ปกติ有ตัวเดียวแปลว่ามีนะคะ ตัวนี้คำนี้อ่านว่า有นะคะ แปลว่ามี แต่ถ้าใช้คำว่าแต่ว่าถ้าเราจะพูดว่าไม่มี有คือว่ามี แปลว่ามีนะคะ ถ้าไม่มีจะพูดว่า没有有มี ไม่มีคือ没有เพิ่มคำว่า没เข้ามานะคะ คำว่า没เป็น没有อ่า ตอนแรก有ตัวเดียวกันเลยนะคะ有ตัวเดียวแปลว่ามี没有แปลว่าไม่มี เพราะฉะนั้น我有书ฉันมีหนังสือ ถ้าจะพูดว่าฉันไม่มีหนังสือให้พูดว่า我没有书没有书ก็คือไม่มีหนังสือนั่นเองต่อไปคำที่สอง คำที่สองก็คือคำว่า没有เมื่อกี้有ตัวเดียวนะคะ แปลว่ามี ถ้าไม่มีก็คือ没有没ตัวนี้แปลว่าไม่นะคะ没有ไม่มี มัวเอไม่เสียงสองไม่没 e o u เสียงสามนะคะ โยโยโย没有没有แปลว่าไม่มีอ่ายกตัวอย่างเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ有书ก็คือมีหนังสือไม่มีหนังสือก็คือ没有书คำต่อไปคำที่สามนะคะเกออังกังเสียงหนึ่งไม่ต้องผันเสียงอ่านได้เลยอ่านว่ากังปัวอีปีเสียงสามปีปีปี กังปี กังปีแปลว่าปากกานั่นเอง ทีนี้ถ้ามีปากกาอ่าเราก็เติมคำว่า有ที่แปลว่ามีเข้ามาใช่ไหมคะเป็น有钢笔有钢笔ก็คือมีปากกา ถ้าไม่มีปากกาอ่าเปลี่ยน有เป็น没有ให้พูดว่า没有钢笔没有钢笔ก็คือไม่มีปากกานั่นเอง คำต่อไปอ่าเมื่อกี้กั้งปีแปลว่าปากกาต่อไปมาดูคำว่าดินสอนะคะคำว่าดินสอชีเอียนเชียน ชีเอียนเชียนเสียงที่หนึ่งไม่ต้องผันเสียง ปัวอีปีเสียงที่สามปีปี ปี เชียนปี เชียนปีแปลว่าดินสอนั่นเองคำนี้นะคะชูที่แปลว่าหนังสือกั้งปีปากกา เชียนปีดินสอหลายๆคนจะคุ้นเคยดีเพราะว่าจากการที่เราเรียนออนไลน์ในปีที่แล้วนะคะคุณครูจะมีการให้เตรียมอุปกรณ์ทุกคาบเลยซึ่งก็จะมีชู มีเชียนปี มีกั้งปีอ่าแล้วก็มีอีกนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำว่าเชียนปี ถ้าเราจะพูดว่ามีดินสอ ให้เราเอาคำว่ามีซึ่งอ่านว่าโยมาใส่ใช่ไหมคะข้างหน้า ก็เป็นโยเชียนปี มีดินสอนั่นเอง โยเชียนปีมีดินสอไม่มีดินสอก็คือ没有铅笔没有铅笔ไม่มีดินสอ คำต่อไปนะคะคำนี้ ซีเอียงเซียงเสียงที่สี่นะคะเซียงเสียงเสียงเสียง พัวอีพี เสียงสองพีผี เสียงผี เสียงผีแปลว่ายางลบอ่าเด็กๆหลายคนนะคะจากคุ้นเคยดีกับคำศัพท์นี้เสียงผี ยางลบนั่นเอง ถ้าเราจะพูดว่ามียางลบ ให้เราพูดว่า有橡皮อ่า有橡皮ก็คือมียางลบ คำว่า有แปลว่ามี แต่ถ้าเราจะพูดว่าไม่มียางลบ ให้เราใช้คำว่า没有没有เป็นคำศัพท์ที่มีอยู่ในบทนี้ใช่ไหมคะ แปลว่าไม่มี เพราะฉะนั้นไม่มียางลบให้พูดว่า没有橡皮ทีนี้มาดูคำต่อไป อ่าคำต่อไป เอ๊ะ บทเนี้ยเด็กๆเคยเจอกันทุกคำเลย อ่าคำต่อไปนะคะ เธออูทู เสียงสอง ทูถู เกอไอไก เสียงสาม ไกไก่ไก่ อีเยเย เสียงสี่ เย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  รวมกันเป็น ถูไก่เย่ ถูไก่เย่แปลว่าน้ำยาลบคำผิดหรือว่าลิควิดของเรานั่นเอง อ่าคำศัพท์บทนี้คุณครูเชื่อว่าเป็นคำศัพท์ง่ายๆสำหรับนักเรียน เพราะว่าปีที่แล้วให้เตรียมทุกคาบเลยอ่ามีกังปี เชียนปี มีชูใช่ไหมคะ ใครใช้กังปีก็ต้องมีถูไก่เย่ ส่วนใครใช้เชียนปีก็ต้องมีเซี่ยงผีคู่กันอ่ามีทุกคำเลยบทนี้ ทีนี้เรากลับมาดูถูไก่เย่หรือน้ำยาลบคำผิดของเรานะคะ คำนี้ถ้าเราจะบอกว่ามีน้ำยาลบคำผิด ให้เราพูดว่า有涂改液อ่าเอาคำว่า有มาใส่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เพราะ有แปลว่ามีอ่าทีนี้พูดอีกหนึ่งรอบนะคะ มีน้ำยาลบคำผิดให้พูดว่า有涂改液แต่ถ้าไม่มีไม่มีน้ำยาลบคำผิด ให้เราเปลี่ยนจาก有เป็น没有อ่าให้เราพูดว่า没有涂改液没有涂改液อ่าทีนี้เด็กๆจำไว้นะคะคำว่า有แปลว่ามี没有ก็คือไม่มี เป็นการบอกนะคะว่าเรามีหรือไม่มีอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นการเรียงคำเหมือนในภาษาไทยเลย มีดินสอก็有铅笔อ่า有มี铅笔ดินสอ เรียงเหมือนกันเลยอ่าทีนี้ถ้าเด็กๆฝึกให้คล่องแล้วยกตัวอย่างเช่นอ่ะเรามีคำศัพท์คำว่าถูไก่เย่เด็กๆลองเอาไปแต่งประโยคซิเอ๊ะมี มีน้ำยาลบคำผิด有涂改液แต่ถ้าไม่มีก็พูดว่า没有涂改液แล้วทีนี้ลองใส่ประธานให้เขา เอ๊ะ ใครมีน้ำยาลบคำผิด อาจจะเริ่มจากฉันมีน้ำยาลบคำผิด อ่า เราก็เติมคำว่า เติมประธานให้เขา ก็คือคำว่า我กลายเป็น我有涂改液อ่า ฉันมีน้ำยาลบคำผิด แต่ถ้าฉันไม่มีน้ำยาลบคำผิดให้พูดว่า我没有涂改液อ่า แบบนี้นะคะ เด็กๆลองไปฝึกดูนะ นี่คำศัพท์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี书หนังสือ没有ไม่มี ถ้ามีก็คือคำว่า有ตัดเหมยออกไป อ่า ต่อไปกังปีปากกาเชียนปีดินสอเสี่ยงผียางลบ และถูไก่เย่น้ำยาลบคำผิดนั่นเองสำหรับการบ้านของวันนี้นะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์ใหม่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราชื่อก็ขอฝากการบ้านไว้หนึ่งอย่าง เดี๋ยวเราไปดูการบ้านของเราวันนี้กันเลย
การบ้านของเราวันนี้นะคะ ก็คือเราจะมาคัดตัวอักษรจีนนะคะ ตามลำดับขีดนั่นเอง เมื่อเราฝึกท่องคำศัพท์ไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรามาฝึกเขียนนะคะ โดยเริ่มจากคำแรกคำว่าชูชูอ่าตรงนี้เป็นคำศัพท์นะคะ บทที่หนึ่งของเราอยู่ในหน้าที่ห้าสิบนะคะ การบ้านวันนี้มีหน้าห้าสิบและห้าสิบเอ็ดนะคะอ่าตรงนี้หน้าห้าสิบนะคะ การบ้านห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ดทีนี้เรามาดูเขาบอกให้เขียนตามเขียนอักษรจีนนะคะ ตามลำดับขีด เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนตามลำดับขีดให้ถูกต้องตามวิธีนะคะ ถ้าไม่ถูกต้องตามวิธีเนี่ย เราชื่อขออนุญาตหักคะแนนนะคะ เพราะว่าอักษรจีนเนี่ยเขาจะมีวิธีการเขียนของเขาโดยแบบเฉพาะตัวนะคะ มาดูคำแรก ใครเขียนไม่เป็นให้ดูที่เราชื่อได้ ถ้าดูข้างบนแล้วงงนะคะ ทีนี้มาดูคำแรกคำว่าชูนะคะ เริ่มเขียนจากขีดนี้เป็นหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกดินสอหรือยกปากกาต่อไปสองปึ๊บมีโค้งตรงนี้ให้เขาด้วยนะคะ ต่อไปสามและสี่ก็ประกอบเป็นตัวอักษรจีนคำว่าชูนะคะ ให้เด็กๆเขียนมาให้สวยงาม จากนั้นเขียนลงไปในทุกช่องนะคะ แบบนี้หนึ่งสองเห็นไหมคะ ต่อไปสามขีดนี้เพิ่มเข้ามา และสี่แบบนี้หนึ่งขีดตรงนี้สองตรงนี้เพิ่มเข้ามานะคะสามตรงนี้ และสี่ปึ๊บก็จะได้เป็นตัวอักษรจีนคำว่าชูที่เหมือนกับข้างหน้าตรงนี้นะคะ ให้เขียนลงไปทุกช่องเลย เขียนไปแล้วก็ท่องคำศัพท์ไปนะคะ ชู แปลว่าหนังสือ ชู หนังสือ ปึ๊บ เขียนลงไปทุกช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวถัดไปได้เลย เมื่อเขียนเสร็จแล้วต่อไปมาดูตัวต่อไป ตัวต่อไปคือตัวกังนะคะ ที่มาจากกังปี ที่แปลว่าปากกา เริ่มเขียนลำดับที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ หนึ่ง ต่อไป สอง มีขีดนี้เพิ่มเข้ามา สาม ตรงนี้นะคะ และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้านะคะ ก็จะประกอบเป็นตัวอักษรจีนคำว่ากังที่มาจากกังปีนั่นเอง ใครไม่แน่ใจกลัวข้ามขั้นนะคะ ให้เด็กๆเขียนหมายเลขแบบนี้ไว้ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้านะคะ ก็จะประกอบเป็นตัวอักษรจีนคำว่า กัง โดยสมบูรณ์นะคะ มีเก้าขีด ต้นเขียนนับไปด้วยก็ได้ค่ะ หนึ่ง อ่า ตรงนี้นะ ต่อไปสอง เราก็ไปดูลำดับที่สอง ต่อไปสาม เราก็มาดูตรงนี้ สี่ อ่า ตรงนี้ แล้วก็ห้า เพิ่มขีดสีแดงตรงนี้เข้ามา หก อ่า เป็นขีดตรงนี้ เจ็ด นะคะ ตามลำดับเราจะได้ไม่หลงไม่ข้ามนะคะ ต่อไปแปด แล้วก็เก้า ปึ๊บ แบบนี้ เมื่อจำได้แล้วเราก็ทำการเขียนลงไป อ่า ทีนี้เราจำได้แล้วเริ่มเขียนจากลำดับขีดตรงไหนนะคะ ก็จะง่ายนะคะ ต่อการเขียน ทีนี้เด็กๆเขียนให้สวยงามนะคะ เราใช้เมาส์ตัวหนังสือนะคะ อาจจะบิดเบี้ยวไปนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย ให้เด็กๆนะคะ เขียนมาให้สวยกว่าเราชื่อเลยนะคะ อันนี้คือคำว่ากังที่มาจากกังปีปากกานะคะ ตรงนี้ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ไปหน้าถัดไป ไปคำถัดไปกันเลย คำถัดไปนะคะ เป็นคำว่าคำว่าปีนะคะ มาจากกั้งปีหรือเชียนปีนะคะ กั้งปีดินสอ อ่า กั้งปีปากกา เชียนปีดินสอนะคะ มาดูคำว่าปีใครเหมือนเดิมนะคะ ใครไม่แน่ใจเขียนตัวเลขไว้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ อ่า คำว่าปีมีสิบขีดก็จะประกอบเป็นตัวอักษรปีเต็มตัวแบบนี้นะคะ มาเริ่มขีดที่หนึ่งอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ นั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อจำได้แล้วก็ทำการเขียนลงไป เขียนลงไปให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ตรงนี้ ทุกคำนะคะ ให้เขียนให้ครบทุกช่องไม่ต้องเว้นไว้นะคะ โดยเฉพาะขีดสุดท้ายตรงนี้นะคะ โค้งปุ๊บ แล้วก็เป็นตะขอนะคะ ตอนปลาย อย่าลืมใส่ตะขอให้เขาด้วย เพราะถ้าไม่มีเนี่ย ก็จะผิดนะคะ ผิดไปเลย เพราะว่าเส้นขีดของเขามันต้องมีด้วย ไม่งั้นจะเป็นอีกเส้นขีดหนึ่งเลยค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ ต่อไปคือคำว่าเชียน ที่มาจากเชียนปีนั่นเอง เหมือนเดิมตัวแบบนี้เราเคยเขียนมาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ ต่อไป หก เป็นตัวนี้นะคะ เจ็ด ปึ๊บ แปด เก้า และสิบ ใครที่จำไม่ได้กลัวจะเขียนข้ามนะคะ เหมือนเดิมให้เขียนตัวเลขลงไปก่อนว่า แต่ละขีดเนี่ย อันไหนอยู่ขีดที่เท่าไหร่นะคะ เราจะได้ไม่ลืมนะคะ จะได้ไม่ข้าม เขียนให้ครบทุกช่องนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราจำลำดับขีดได้แล้วนะคะ จะทำให้เราเขียนได้คล่องแล้วก็เสร็จเร็วนะคะ ทำให้เขียนสวยงามด้วยถ้าเขียนตรงลำดับขีดนะคะ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้ว ต่อไปคำต่อไปคือคำว่าเสี่ยงผีนะคะ เสี่ยงผีที่แปลว่ายางลบนั่นเอง เริ่มจากขีดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ตรงนี้แล้วก็ให้เริ่มเจ็ด แปด เก้า แล้วก็ไปเส้นนี้นะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้า คำนี้ให้เด็กๆเขียนตัวเลขไว้เลยจะได้ไม่หลงนะคะ เนื่องจากมีหลายขีดมากเลย เขียนให้ถูกต้องนะคะ จะได้ไม่ลัดขั้นตอน ถ้าลัดขั้นตอนมาเนี่ยเราสามารถดูออกเลย ซึ่งปีที่แล้วมีเยอะมากนะคะ ทั้งหมด สิบห้า ขีดนะคะ เขียนให้ถูกต้อง เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ฝั่งนี้จะเขียนยากนะคะ ให้ดูดีๆ ห้า หก นะคะ เขียนตรงนี้ก่อน แล้วค่อยเป็นตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ต่อไป ปึ๊บ อ่า แล้วต่อไปค่อยเขียนขีดตรงนี้ ปึ๊บ ลงมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้สองขีด ตรงนี้อีกสองขีด ก็จะได้คำว่าเสี่ยงที่มาจากเสี่ยงผีที่แปลว่ายางลบนะคะ มาดูหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้านะคะ เมื่อเราเขียนจนคล่องนะคะ มันก็จะง่ายขึ้นถ้าเราจำได้นะคะ จำได้แบบไม่ลัดขั้นตอน อ่า แบบนี้นะคะ เขียนลงไปให้ครบทุกช่อง เหตุผลที่เราต้องคัดเยอะๆนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความจำนะคะ คัดหนึ่งตัวไม่สามารถทำให้เราจำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อที่เราจะไม่ได้คัดเสียเปล่าให้เด็กๆนะคะ จดจำไปด้วยเรียบร้อยคำว่าเสี่ยง ต่อไปคือคำว่าผี เริ่มจากขีดที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมใส่ตะขอแบบนี้ให้เขาด้วย ต่อไปสอง สาม สี่ และห้า แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าอย่าลืมตะขอตรงนี้เด็ดขาด เด็กๆหลายคนนะคะ ชอบลืม แล้วก็ทำให้เราเนี่ยผิดนะคะคำนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก หนึ่ง แบบนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า เรียบร้อย ไปตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปคำสุดท้ายคือคำว่าถูไก่เย่นะคะ ถูไก่เย่ที่แปลว่าน้ำยาลบคำผิดนั่นเอง ให้เริ่มเขียนจากตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นหลังคาแบบนี้นะคะ แล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้นะคะ คำว่าถู หนึ่ง สอง สาม สามหยดนี้ก่อนนะคะ แล้วก็หลังคา สี่ ห้า ต่อไปตัวนี้ข้างใน หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ให้เราจำเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เขียนลงไปทุกช่อง เมื่อเราจำได้แล้วเนี่ย จะทำให้เราเขียนคล่อง เพราะฉะนั้นนะคะ สำคัญมากในการจำคำว่าถูนะคะ ที่มาจากถูไก่เย่ และอย่าลืมนะคะ ตรงนี้อ่าขีดสุดท้าย ขีดตรงนี้ของเรานะคะ มีตะขอให้เขาด้วยนะ ถ้าไม่มีก็คือผิดนะคะ เด็กๆชอบลืมตะขอมากเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ต่อไปคำว่าก่ายนะคะ เริ่มจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รวมกันเป็นคำว่าก่ายนะคะ แบบนี้เขียนให้ถูกต้องตามลำดับขีดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ สุดท้ายคือคำว่าเย่นะคะ เหมือนเดิมให้เริ่มจากน้ำสามหยด หนึ่ง สอง สาม อ่า ต่อไปเป็นตรงนี้ หลังคาข้างบน สี่ ห้า ตรงนี้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขีดน้อยๆนะคะ แล้วก็สิบเอ็ด ปิดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ปิดท้าย แล้วก็เหมือนเดิมเขียนลงไปให้ครบทุกช่องนะคะ ใครที่จำไม่ได้นะคะ ดูวิดีโอของเราชื่อ ดูเราชื่อเขียนนะคะ แล้วก็ฝึกเขียนตามได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราชื่อก็ขอฝากให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกคัดอักษรจีนแล้วก็จำความหมายมาให้ได้อย่างแม่นยำนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเริ่มลงที่ตัวรูปประโยคกันนะคะ เป็นบทสนทนาสำหรับวันนี้เราชื่อก็ขอตัวลาไปก่อน 谢谢大家 ขอบคุณค่ะ เราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ 再见。